เห็นไหมโยมพระเจ้าบอกนะผู้โกรธตอบทะเลาะตอบย่อมเลวกว่า ชั่วกว่า มีคนมาด่าเราด้วยความโกรธเราไปด่าคืนเขาแล้วเราคิดว่าเราเราเถียงเขาชนะกูด่ามันชนะโยมเลวกว่าเขานะพระเจ้าบอกไว้ชัดเจนเลย โยมแต่โยมอ่ะกลับมานั่งในใจแล้วคิดว่าแม่ฉันนี่เยี่ยมไปเลย ฉันนี่แพ้ใครไม่เป็นแต่พระเจ้าว่าบุคคลกลุ่มนี้เลวกว่าคนมาด่าอีกเพราะอย่างโยมเขามาด่าโยมเนี่ยแค่อารมณ์โกรธแค่ห้าสิบอ่ะแต่ลมสามารถแต่โยมสามารถชนะคนโกรธอารมณ์ห้าสิบที่หนึ่งร้อยอ่ะแล้วโยมบอกว่าโยมชนะไม่ใช่นะโยมพ่ายแพ้ราบคาบและโยมก็ยังเลวกว่าเขาอีก เลวกว่าอีก ดังนั้นจำคำพูดนี้ไว้เลยเขามาห้าสิบเดซิเบลเนี่ยเขาจะต้องสักซาวเดซิเบลอย่าไปเอาชนะเขานะโยมแต่ไม่ชนะเขาทำยังไงถ้าจะไม่ชนะเขาทำยังไงจำไว้เลยเนี่ยห้ามโกรธตอบไม่อย่างนั้นนี่เราเร็วกว่านะโยมเนอะ เร็วกว่าแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เมื่อไรก็ตามที่โยมยังเห็น คู่กรณีหรือเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นกับหน้าโยมเนี่ยเป็นเรื่องของการต้องเอาชนะอยู่นะ เมื่อนั้นสิ่งเหล่านั้นคือกงกรรมกงเกวียนอยู่นั่นเอง ดังนั้นถ้าโยมถ้าจิตของโยมที่ไม่ไม่ผูกอย่างนี้พระเจ้าถึงบอกแล้วโยม ถ้าสิ่งนั้นเรายอมไม่ได้มันแปลกมากนะโยมเรื่องบางเรื่องเนี่ยธรรมะข้อไหนก็ดับไม่ได้นะถ้ามันจะเอาอะถ้ามันจะโกรธอะถ้ามันจะมาเป็นของเราอะถ้าเราจะเอาชนะโยม มันเป็นเงื่อนไขกรรมอย่างหนึ่งนะคนที่เตือนเรานะแม้จะเป็นพระพุทธเจ้านะเขาก็จะมาฟังเพราะอะไรมันเป็นกงกรรมกงเกวียนแล้วจิตของเราอะ วันนี้นะโยมจิตของเราเนี่ย ครูบาอาจารย์อาจจะบอกว่าอย่าไปทำมันไม่ดีเงี้ยอาจจะได้สติอยู่ช่วงหนึ่งแต่เชื้อแห่งกรรมในจิตมันทำหน้าที่ถึงเวลามาโยมโยมก็จะเอาตัวเองไปเกลือกกลั้วกับสิ่งเหล่านี้อยู่นั่นเองสิ่งนั้นพระเจ้าบอกว่ามันเป็นกงกรรมกงเกวียนโยมใครเตือนจะบอกฟังพ่อแม่เตือนก็ไม่ฟังใครเตือนก็ไม่ฟังเพราะอะไรมันเป็นกงกรรมกงเกวียนอันนี้สำคัญ พระเจ้าถึงบอกแล้วเนี่ยในชีวิตของเราบางเรื่องนะฉันจะต้องเอาชนะมันให้ได้อะเห็นไหมเอาชนะสามีเอาชนะภรรยาเอาชนะลูกเอาชนะพี่เอาชนะน้องเฮานี่เลวกว่าเขาทั้งสิ้นนะโยมนะไม่ได้เนอะ เขามาห้าสิบเราชนะห้าสิบแต่ว่าเยอะกว่าห้าสิบไม่ได้ เนี่ยพระเจ้าก็สอนแฮม ความคิดเห็นสามประเภทที่เป็นเหตุให้เกิดทะเลาะวิวาทกันคนจะพิษหัวกันเนี่ยมันมีอยู่สามเรื่องแค่นี้แหละโยมหนึ่งพวกที่เห็นว่าทุกสิ่งทุกอย่างถูกใจเรา ทุกสิ่งทุกอย่างไม่ถูกใจเราบางสิ่งบางอย่างถูกใจเราบางสิ่งบางอย่างไม่ถูกใจเรา ความเห็นสามประเภทนี้หากยึดไว้อย่างแข็งขันว่าความเห็นของตนเท่านั้นถูกผิดจากนี้ไม่ถูกแล้วล้วนแต่นำไปสู่การทุ่มเถียงกันทั้งสิ้นสามประเภทนี้มันเกิดจากการทะเลาะกันแค่สามประเภทนี้